สวัสดีค่ะทุกคน
แต่กูแต่กูแต่กูงงงงแบบงงจังหวะ
ฉันรักเธอ อุ้ยพอเลย
แต่แบบอะคูสติกอะกูขอนั่งนะ คือขากูมันไม่ได้ มึงเดี๋ยวกูต้องมา
มันได้ยิน
หรอ
มันได้ยิน
โดนจริง
เอาแถวเนี้ยเอาแถวเนี้ย
มึงอันนี้มันของทรัพย์สินโรงเรียนไม่ได้หรอกมันหยิบได้
หยิบได้หยิบได้ แค่อยากให้ได้ฟังจะบอก
ฉันรักเธอ
จะเป็นเหมือนฉันไหมทุกอย่างในหัวใจจะบอก
เธอฉันมีคุณค่าฉันนะ
สบตาฉันสักครั้ง
กูกลัวเพียนอะ
แค่อยากให้ได้ฟังจะบอก
เธอฉันมีคุณค่าฉันได้
จะเป็นเหมือนฉันไหม ทุกอย่างที่หัวใจจะบอกว่าฉันรักเธอ
ฉันรั ก มึง
มันไม่ได้
มึงขอรักได้ปะ
โอเค แป๊บนึง
เอ้า
อย่ากลัวว่าวันเวลาจะทำให้เธอต้องเสียใจ หรือความห่างไกลจะทำให้ใจฉันไหวหวั่นขอความเหล่านี้ ทุกๆคำ จะ สัญญา ให้เธอได้รู้ว่าไม่ว่านานสักเท่าเท่าไร จะไม่มีใครมีใครสักสูงค่า มึงลองด้วยได้ปะ
โอเคโอเค
อุ้ย เอาใหม่
เอาขอดูหน่อยได้ปะ
อืม อย่ากลัวว่าวันเวลาจะทำให้เธอต้องเสียใจ หรือความห่างไกลจะทำให้ใจฉันไหวหวั่นขอความเหล่านี้ ทุกๆคำ จะคอยแทนคำสัญญา ให้เธอได้รู้ว่าไม่ว่านานจะนานสักเท่าไร
อันนี้ไม่รู้อะ
จะไม่มีใครมีความสำคัญและสูงค่า เอาใหม่แล้วกัน
เต้นเต้นร้องเต้น
เอ้ยอีกรอบ
ไปด้วยกันคือคือไม่มีขา
สาม
มันต้องมี intro นะ intro กูตอนนี้
I feel when I'm lonely, there's all
เอาไม่รู้อะ
you.
เอาออกซ่อนไป เดี๋ยวซ่อนปะ อันนี้ได้ปะ กูต้องนั่งนะพายคนคนเดียว มึงไม่
กลัวว่าวันเวลาจะทำให้เธอต้องเสียใจ ที่ความห่างไกลจะทำให้ใจฉันไหวหวั่นข้อความเหล่านี้ ทุกๆคำ จะคอยแทนคำสัญญา ให้เธอได้รู้ว่า
มันไม่กล่องอ่ะ ไปลองนะ
เออ
มันกล้อง
ลองดิกล้องปะ
กล้องไหม
เออ
กล้องอยู่
ได้อยู่ ลองเลยนะ ให้เขาไป
ปั่นนานนะ เขาปั่นจักรยานตรงนี้
อย่ากลัวว่าวันเวลาจะทำให้เธอต้องเสียใจ ความห่างไกลจะทำให้ใจฉันไหวหวั่นข้อความเหล่านี้ ทุกๆคำ จะคอยแทนคำสัญญา
เออ นานสักเท่า ไร
ไม่มีใครจะทำให้เธอต้อง
สู้ค่ะ
ให้คำพูดฉันแทนคำสัญญา
ไม่รู้ว่า ว่าอะไรวะคืออะไร
เตอะ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
มันต่ำแล้ววะ
อุ้ยชอบอ่ะมึงเล่นได้แต่แต่ตอนแรกปะหรือว่าได้แค่ท่อน
ไม่ไม่ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นปะ
ไม่ไม่เคยฟังด้วยซ้ำ
จะต้องผ่านพ้นวันคืนที่เหงา
จี เอ็ม นี่ปะ จี เอ็ม คือนี้ปะ
จะจะต้องผ่านพ้น
เอานี้ก็ได้มึงไม่ลองอ่ะตรงเนี้ย
อ้าวเหรอต้องลองโอเค
อย่ากลัวว่าวันเวลาจะทำให้เธอต้องเสียใจ ความห่างไกลจะทำให้ใจฉันไหวหวั่นข้อความเหล่านี้ ทุกๆคำ จะคอยแทนคำสัญ ญา ให้เธอได้รู้ว่าไม่ว่านานนานสักเท่าไร จะไม่มีใครมีความสำคัญและสูงสูงกว่าคำพูดฉัน แทนคำสัญญา ให้รู้ว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันรัก เธอ อยากร้องคำ
แค่บอกกันสักคำแค่อยากให้ได้ฟังจะบอก
อ๋อ ห้าอยู่ไหนวะห้า
บอกว่ารักให้ฟังที่ยังไม่ทัน ไม่เคยคิดหวังว่าคำตอบนั้นจะดีจะร้ายยังไง แค่อยากจะรู้ว่าเรานั้นเหลือเวลาเท่าไหร่ แค่อยากฟัง ทุกทุกถ้อยคำฉันต้องการจะบอก ฉันรักเธอ
ป้าไปไหนลูกป้าจะลงละ ป้าจะไปกินข้าวแล้ว
ได้ค่ะป้า
ให้ไปนั่ง
ตรงนี้มันเสียงมันก้อง
ตรงนี้ คือตรงนี้ตรงคือตรงเนี้ยมันกล้องอ่ะมันกล้องกว่าป่าวะไหมไหมฟังฟัง
ลองลองลอง
ไหม
เหมือนกันปะ
โห เมื่อกี้กูกำลังแบบกดได้ กูเลยแบบกดหัวเร็วแล้วอะ
ท่อนไหนวะ
อุ้ยท่อนนี้ถ้าถ้าเราคอรัสเป็นนี่เพราะเลยอะ
เออ
จะบอกว่ารัก
อ่ะลองดู
จะคอรัสนะ
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
บอก
อุ้ยได้อยู่นะไม่แย่นะ แต่รู้สึกว่าแบบอาจจะแบบเหมือนติดแฟดแฟดแฟด
มัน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 เออ
บอก
ไม่ได้
ไม่ได้
ว่ะไม่เป็นไรลองธรรมดา
บอกว่ารัก
มึงลองเล่นได้ไหม
เอา เอารู้สึกว่ามันต่อในมือกีตาร์ให้
ที่บอกว่ารักให้ฟังที่ยังให้เธอหมดใจ เคยคิดหวังว่าคำตอบนั้นจะดีจะร้ายยังไง แต่ใครจะรู้ว่าเรานั้นเหลือเวลาเท่าไหร่ แค่อยากให้ฟัง ทุกทุกถ้อยคำฉันต้องการจะบอก ฉันรักเธอ สบตากันสักครั้งแค่อยากให้ได้ฟังจะบอก
ฉันรักเธอ
เธอเป็นเหมือนฉันไหมทุกอย่าง
ที่หัวใจจะบอก
เธอฉันมีคุณค่ากว่าสิ่งไหน
สบตากันสักครั้งแค่อยากให้ได้ฟังจะบอก
เธอช่างงดงามกว่าสิ่งใด
จะเป็นเหมือนฉันไหมทุกอย่างที่หัวใจจะบอกฉันรักเธอ
เฮ้ยไม่แย่นะ
เออ เดี๋ยวส่งประกวดนะคะ
ไม่น่าไม่แบบ